แพท ตรงนี้ทำไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้ ODE ปะเนี่ย
เออที่เรียนเมื่อเช้าอ่ะไม่เข้าใจว่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะรู้สึกมันยากไงไม่รู้อ่ะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง
จะสอบแล้วเนี่ยทำไงวะ
เออดิไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไปถามไม้ไหม
เออไปดิมาอยู่นั่นนี่ใช่ไหม
ไปไปไป
มันเป็นค่าหน่วยไตอ่ะ คือเดี๋ยวเคลียร์รูปออฟ เป็น
เอาไม้
อ้าวอยู่กับเอมด้วยเหรอเนี่ย
เอหวัดดีไม้หวัดดี
สวัสดีจ้าสองคน
เอาวิงเป็นไรไม่น่าเครียดจัง
ODE อะดิไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ที่เรียนเมื่อเช้าอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นปะที่ได้เรียนปะ
เออเออเข้าดิเข้าเรียนอยู่
อาจารย์สอนเป็นไงบ้าง
เออ โอ้ย อาจารย์ก็สอนดีนะแต่ไม่รู้ว่ามันยากแล้วไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงอ่ะเข้าใจปะ
เออไม่เข้าใจอ่ะเรียนไปทำไมอ่ะ
เออเรียนไปทำไมอ่ะมันใช้อะไรได้บ้างอ่ะ
นี่ยังยังใช้อะไรไม่ได้
เฮ้ยก็มีประโยชน์ดิเพราะตอนเราเรียนวิชาฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะก็ได้ใช้นะเศรษฐศาสตร์ก็ได้ใช้เหมือนกัน แล้วเราก็เรียน O D E ไว้อะใช่ไหม
อืมใช่เนี่ยจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะลองดูนี่ดิ
เนี่ย ODE อะนะ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับตั้งหลายวิชาแน่ ไม่ว่าจะเป็นวิชาเคมี วิชาฟิสิกส์ วิชาชีวะ หรือแม้แต่วิชาอย่างเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ย เราก็สามารถนำเอา ODE ไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะ คิดไม่ถึงละสิ อ่ะ มาดูวิชาเคมีกันเลย เราสามารถเอา ODE เนี่ย มาใช้ในการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่คือ zero order เราก็จะใช้มันทำแบบนี้ นี่เห็นไหม ใช้ ODE ด้วย หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็นำไปพอตกราฟใช่ไหม พอพอตกราฟเสร็จเนี่ย เราก็สามารถแทนค่าหาค่าครึ่งชีวิตได้ด้วยนะ แล้วต่อไปเนี่ย ก็จะทำคล้ายๆกันเลย พวก first order กับ second order ทำคล้ายๆกัน แล้วเรายังใช้ ODE เนี่ย มาหาอายุของฟอสซิล หรือจะเป็นอายุของชั้นหินก็ได้ด้วยนะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีอายุเท่าไหร่อ่ะ แล้วในชีววิทยาเนี่ย เราก็สามารถใช้ ODE ในการหาอัตราการแพร่ในระบบหมุนเวียนเลือด แล้วก็ในระบบประสาทได้ด้วยแหละ อย่างเช่น การแพร่ของกลูโคส หรือไม่ก็การแพร่ของแคลเซียมไอออนไง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะ เรายังสามารถเอา ODE เนี่ยไว้หาอัตราการเจริญเติบโตของพวกจุลินทรีย์และแบคทีเรียได้ด้วย หรือจะเป็นอัตราการเสื่อมสลายของเอนไซม์ก็ได้ ส่วนในวิชาฟิสิกส์อะนะ เราสามารถใช้ ODE เนี่ยในการออกแบบควบคุมระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบดาวเทียม เครื่องบิน ระบบความร้อน ไปจนถึงพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆก็ทำได้ หรือจะเป็นพวกการควบคุมระบบความร้อนความชื้นของผลไม้แห้ง หรือการวัดความแรงลมหรือแผ่นดินไหวที่จะมีผลกระทบต่ออาคารก็ทำได้นะ แล้วในเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถทำเอา ODE เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย แล้วพวกทฤษฎีสัมพัทธภาพก็มาจาก ODE หรือเราจะเอาไปใช้หาข้อมูลในเรื่องต่างๆก็ทำได้ เนี่ยสามารถใช้ ODE หาคำตอบได้ทั้งนั้นเลย และอย่างในวิชาเศรษฐศาสตร์ที่ใครๆก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ ODE เท่าไหร่ก็ยังต้องใช้ เพราะว่าเราเอาไว้ใช้หาข้อมูลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจได้นะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเออตามจริงเรียนไปมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะว่าไหม
จริงเหรอ
จริงดิดูดิใช้ได้หลายอย่าง
โอเคก็ได้แพทอันนี้มันทำยังไงอะ
ชีวะเศรษฐศาสตร์ก็ได้ใช้ใช่ป่ะหมิง เนี่ย
ไม่เข้าใจนี่จะเอาอะไรสอบวะเนี่ย
เนี่ยถ้าเรียนเข้าใจ
ไอ้ตรงนี้ทำไงวะ
ไม่รู้มึงว่ากูรู้เหรอเฮ้ยห้ามพูดคำหยาบ